ไปเลย
มาจ้า
ไปจ้าไปจ้าไปครับผม ต่อเลยครับผม จริงๆ อันนี้น่าจะรูปสุดท้ายนะ เพราะว่าอะไรรู้วะ มีกางเกงในชาย
เฮ้ย อันนี้หนูขอ
หนูขอ ใส่ไปทำอะไรวะ ไอ้หนูเอากางเกงไปยังเกงนอนอะ กางเกงในนะลูกค้า
โอ้อุ่น
เกงในชายจ้า รูปถ่ายอัปเดตรีวิว ล่าสุดประมาณ2 ปีครึ่ง
โอ้โห
ลูกนี้เดี๋ยวหนูเอาไปถ่ายรีวิวก่อนนะ เอาไปให้หน่อย
ลูกค้าหนูเปิดตัวแรกมา
จะบอกว่าแบรนด์เยอะมาก
Uniqlo
เขาจะเป็นกางเกงในที่แบบว่ามีขาเป็นผ้านิ่มนะคะ
เฮ้ย หุ่นมันอยู่ข้างในนี่นะ
คล้ายๆบ็อกเซอร์ฮะ
เออลูกค้าจริงๆนะหนูจะสารภาพว่าหนูชอบใส่กางเกงแบบนี้ครับ
ชายผู้หญิงก็ชอบ
มันสบายมากนะ
เพราะว่ามันโชว์บางตัวมันใส่สามารถโชว์ขอบเอวได้เนาะม
ใส่สบายมาก ใส่สับายมาก
นเป็นเอวแบบอย่างนี้ นะคะ บางคนเรียกบ็อกเซอร์ผ้านิ่มเนาะเพราะว่าเป็นอันนี้
ลูกค้าจ๋าไม่ได้แขวนนะแม่
เออใช่แขวนไม่ได้ จะไปเร็วนิดนึงนะ เพราะทรงเดียวกันหมดเลย ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า
<laughs> คุ้มค่ามาก
แบรนด์ก็เยอะๆเหมือนกัน เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าสามารถดูรีวิวเก่าในอัลบั้มได้นะคะ อ้าวเอาดอแบรนด์เยอะมาก
หาไม่เจอ inbox ได้เลยค่ะ
โคคาโคล่า
หาง่ายๆนะลูกค้า หนูจะบอกวิธีว่าแบบว่าอยากเวลาอยากดูแบบงานที่เรารีวิวกันอะลูกค้าในบ้านแดงอะลูกค้าเข้าโกดังผ้าบางแวกเนาะแล้วก็ไป
มีข่าวเว้าด้วย
search อะค่ะ
บานาน่ารีพับ
เป็นรหัสอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขียนชื่อก็ได้เดี๋ยวมันจะขึ้นมานะคะ ก็จะมีหลายๆหลายๆแบบ
เนี่ยส่วนใหญ่มีขาเว้ามีติดบ้างแต่ไม่เยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะมีขาหมดเลย
ดูก่อน
Top Value ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นขอบยางเนาะคนญี่ปุ่นชอบใส่แบบ
คุ้มมากนะ
โชว์ขอบยางเอ้ยแม่สุพิม
คุณพี่หมี ดู
นิวยอร์กซิตี้
ลูกค้า
แคนาดา Made in Canada Supreme
นี่นะ ยางคือใส่ได้นะ ไม่ได้แบบว่ายางกรอบนะหนูบอกให้
Supreme อย่างเงี้ยผู้หญิงใส่เธอ ผู้หญิงใส่ก็มีนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้เขาใส่อย่างเงี้ยแล้วก็กางเกงยีนแล้วก็โผล่ขึ้นมา
โชว์ Converse ค่ะ
ยิบเก๋ไหนลองใส่ให้ลูกค้าดูสิ
Crocs ค่ะเลอ Crocs ค่ะ เลอ Crocs ลูกค้าแบรนด์เยอะมากพ่อไปไหนแล้วอะ
ลองใส่ให้ลูกค้าดูสิ
BYD อันนี้รถเหรอ รถไฟฟ้าเหรอ BYD อ๋อ BBD หลอมละ กุดกุดหรือปะ
ดู
ไม่ใช่ มันอ่านไม่ออกไงค่ะ เยอะมาก เยอะมาก ลูกค้ามันเยอะมาก หนูไจะไปไวด้วยนะคะ ทอมมี่ค่ะ ใช่ปะ
โอ้โหคุ้มค่าขนาด
อัลฟา อัลฟาคิวบิกโฮม จะไปไวหน่อยนะ ลูกค้ามันเยอะมากนะคะ ค่อนข้างกินเวลา Uniqlo ค่ะ ผ้าแอร์
อาดิดู
แชมเปี้ยน
อันนี้มือหนึ่งค่ะ
เปิดกระโปรงชีฟองยังคะ
ไปเดี๋ยวเปิดไลฟ์ต่อไปเลยนะคะ อันนี้อะไรวะ Under ค่ะ
เดี๋ ยวเปิดให้ไลฟ์ต่อไปนะคะ ลูกค้าอย่าเพิ่งหายนะ
อันนี้
ร้านไก่อะไก่กุ๊กกุ๊กอะไร
เหมือนกางเกงไอ้นี่เลยอ่ะ
จักรยาน
กางเกงปั่นจักรยาน
เออใช่ใช่ใช่
ไก่กุ๊กกุ๊ก
ขอท่าใหม่
Under Outdoor ลูกค้าใส่กุ๊กเลอคอ
อันนี้คือเขาเอาไว้ให้ฉี่เหรอ
ไปไวแล้วนะ ไปไวแล้วนะ
อันนี้คือเขาให้เอาไว้ฉี่เหรอ
อันนี้คืออะไรวะ Pro Combat คืออย่าง
เออเพิ่งเคยเห็นว่ะ
อ่านไม่ออกไปดีกว่า
แปลกๆดีว่ะเฮ้ย
แวน มิกกี้ลูกค้าค่ะ อันนี้แบรนด์ของดิสนีย์นะคะ มิกกี้น่ารักมาก
น่ารักจริงอ่ะดูกันพี่ไก่
น้องผู้หญิงใส่ได้นะ อย่างเงี้ย
ลูกค้าใส่อยู่ข้างสบายๆได้เลยนะ
เอาดอ อะไรนะ นารูโตะ
อุ้ยเท่ว่ะ
ลูกค้านารูโตะ
ใส่แล้วเป็นนารูโตะเลยนะ
ใครสายแบบ สายเขาเรียกอะไรสาย comic สายแบบว่า
อันนี้คือ
มีแล้วตัวหนึ่ง
อะไรวะ
หนูขอถามผู้รู้คือเขาเอาไว้
อะไรวะ นี่วัน
มิมี่
ฉี่เหรอใช่ไหม
พีซอยู่นี่ ฮะ
เขาเอาไว้ฉี่เหรอ
เธอถามผู้ชายสิใช่
อะไร
เอาไว้ควักออกมา Uniqlo ค่ะ
แล้วทำไมไม่ถอดอ่ะ
จะไปรู้ไหม
โสภาไม่ใส่
ฉันใส่ไม่เป็นหรอก
พี่พาไม่ใส่กางเกงค่ะ
ฉันใส่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ใส่บ็อกเซอร์อย่างเงี้ยผู้ชายต้องคือเกงในมีขาแหละลูกค้านะ
เนี่ยลูกค้า
บางคนเรียกบ็อกเซอร์เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นผ้านิ่มนะ
ใช่ ก็เหมือนเขาเรียกว่า
นี่ไง
ขาแนบกับขากว้าง
คือเข้ามาเนี่ย
ขากระดิ่งเหรอ
นี่
อันนี้ Banana Republic ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
แต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวนี้
กางเกงเก็บพุง
มันเป็นเกงในเอวสูงค่ะ
เขาไม่ใส่แล้วเขาใส่อย่างนี้ตรงนี้หมดแล้ว
อันนี้อะไรวะ Gap แน่เลย Gap ค่ะ
ผู้ชายเขาใส่ตรงนี้หมดแล้ว
ดู ลูกค้าจ๋าเร็วหน่อยนะเพราะว่า
ใช่ มันเยอะมาก หนูจะไปอย่างไวนะคะ
ไปรุ่นเอง
มันเยอะ
มือหนึ่งไปเลย
มีกีฬาขายไหมคะ
กีฬากางเกงกีฬา
มี
กางเกงกีฬา
เหรอลูกค้า
เสื้อกีฬาก็มีกางเกงกีฬาไม่มี หมด
พรุ่งนี้มา200 มารอเลยนะ
ลูกค้า inbox
นี่
ลูกค้ากีฬา
ถามได้เลยนะ
ใส่อย่างเงี้ยใส่สบายโคตรสบาย
เบอร์หนึ่ง เอ็กวินค่ะ
คอมเมนต์มาค่ะ
เอ็กวิน
มียืดสีไหมคะ
ยืดสีมี 2,900 บาท เทคค่ะ
ลูกค้าสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะคะหรือว่าเข้าบ้
เนี่ยแต่นี้เขาไม่ใส่แล้ว
เอ็กวินค่ะ
านเขียวเพราะว่าเราจะมีการอัปเดตให้บางทีเราไม่
ค่ะ
โอ้วันนี้
ได้เปิดทุกรายการนะคะลูกค้าแต่ว่าสินค้าในโกดังเนี่ยมีเกือบทุกประเภทลูกค้าแต่ว่าอยู่ที่ตอนนั้นมีของหรือไม่มีของเนาะ
มันเยอะอะ
inbox มาสอบถามกันก่อนได้
เนี่ยพยายามจะอัปเดตเนี่ยคือเห็นแล้วว่าไม่ได้อัปเดตลูกค้ามา2 ปี มีเปิดไปปีที่แล้วเหมือนกันแต่ไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะ
ใช่ลูกค้าแล้วมันมามันก็ออกหมดเนาะ
เดี๋ยวจะเอาไปถ่ายรูปนะ CK ค่ะนั้นโปโล
มาแป๊บเดียวออกหมดดูลูกค้าโอ้โห
พูม่าค่ะ ถึงจะไปไวๆแล้วลูกค้ามันเยอะมาก หลายร้อยตัวนะคะกระสอบหนึ่งคุ้มแน่นอน
นี่คือ
ลูกค้าซื้อเยอะบอกนะ ตัวนี้มีโปรอยู่แล้วนะคะ2ลด500แต่ถ้า
มีราคาให้
โอ้สวยมาก
ซื้อเยอะบอกนี่
ตัวนี้โคตร
ซื้อ 2ลดอีก 500แม่
อันนี้อะไรนะ American Eagle ค่ะ
พี่เลสิละ
ลิขสิทธิ์มี แบรนด์มี GU ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นขอบยางแบบนี้หมดเลยอันนี้ฮานค่ะ
ใส่จริงนะลูกค้ากางเกงในเขา
แล้วเท่นะ
แรงเลอร์ค่ะ
ใส่จริงนะ เขาจะทำให้เรียบร้อยแล้วเขาจะมาคาย
ลูกค้ามันสะอาดนะ
สะอาด
เนี่ย
ป้ายวิวคือสะอาดอยู่แล้วลูกค้าอ๋อจะบอกว่ามีปนเด็กบ้างเล็กน้อยแต่น้อยนะคะส่วนใหญ่เป็นของผู้ใหญ่นะลูกค้า
เนี่ย
เยอะจังเลยว่ะ
ลูกค้าแบรนด์เยอะมากนะ
Converse ค่ะ
กางเกงในแบบแบรนด์ทั้งนั้นอะ
แบรนด์เยอะมากกระปุมพึ่ง
มันโปโล
โปโลน้องมันถือไปแล้ว
หนูอันนี้ไปแล้วใช่ใช่
ไหนอะ
โยนไปแล้ว
อยู่ไหนสักที่หนึ่ง พี่เอาไปแขวนด้วยเหรอ
Uniqlo ค่ะ แขวนได้เหรออันนี้
เอาเหรอ
เนี่ยแฟนแล้วเนี่ย
Dickies เนี่ยพี่จ๋าใส่แบบเนี้ยแล้วโชว์ขอบอะเวลาใส่กางเกงยีนอะมันเท่นะ
นี่ไงอะ นี่ว่ะ
เวลาใส่กางเกงยีนมันเท่นะ Dickies ค่ะ
มีดิกกี้ด้วยเท่เกินวินกางเกงในวินเทจเหมือนบล็อกมาริโอเลยอะ
สวยนะ เนี่ยโชว์ขอบผู้หญิงใส่ได้ อันนี้ตูดนี่หว่าอันไหนตูดวะอันนี้อยู่นี่แม่เขาโชว์ขอบ
ใช่
เนาะเวลาใส่กางเกงยีนแล้วจะโชว์ขอบแบบนี้แล้วใส่กางเกงแบบเอวต่ำทรงแบบ
ใช่
boy ๆนิดนึงอะสวย
ลูกค้า
แถมเปี้ยง
ใส่กางเนี่ยหนูชอบใส่เป็นกางเกงซับอะมันสบายมากเลยนะ
เลอคอกใหม่ละสวยมาก Le Coq ตัวนี้เป็นขอบสีทองสวยมากที่แล้วยางคือเด้งดึงดึงอย่างนี้นะ
ใส่ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าแบบว่า
แอมโบร
ดูดิ ดีดได้เลยอ่ะดีดนกได้เลย
อ่ะโยนทิ้งทำไมวะ เออ เอาอีกเลย เฮดค่ะ
รีวิวเรียวๆลูกค้าดู
เธอฉันรีบ
ปิ้ว
ต้องเร็วหน่อย
เบอร์เบอรี่ปะเนี่ย
โอ้ญี่ปุ่นชอบใส่ Burberry ใช่ Burberry ไม่ใช่โปโลแคมปิดค่ะ
สรุปใช่หรือไม่ใช่
โปโลค่ะเอาเสียงโปโล
GU ค่ะ
โปโลลูก
ไอ Uniqlo ลูกค้าพูดผิด ดูโอ้โห
อันนี้คืออะไรอ่ะ กามิน เออ
ไอ
เกมาริน เกมารินลูกค้าไอเกมารินไอตัวที่มันมีน้ำแล้วออกลูกอ่ะใช่ปะ
ไม่รู้
ตัวเกมลินในที่มันโดน
เกมารินที่โดนน้ำแล้วออกพวกนี้ไม่ทันแน่เลย
เจอนี่ดีกว่า Hello Kitty
เฮ้ยน่ารัก เออ
Hello
เธอผู้
แบรนด์
Kitty
หญิงใส่ได้เด้อ
รองเท้า
มีขอบข้างในด้วย
เขาพับขอบเหรอ
ใช่
โอ้ยน่ารัก
น่ารักมาก
มาเนี่ยเลิกคอกค่ะลูกค้าฮานค่ะ
แบรนด์ไก่กุ๊กกุ๊ก
NH ค่ะ มัวแล้วเนี่ย
ดูโอ้โห
CK Calvin Klein
ขาวๆนะลูกค้า
ไปไวๆเลย Uniqlo ค่ะ ขอบทหาร
ไม่แฟนแล้วจะอุ่น
Uniqlo ผ้าแอร์ค่ะลูกค้า
เฮ้ยตูใส่ได้มั้ง
Uniqlo ค่ะ
มันบอกว่าให้พี่โต้งใส่อีแปะ
นี่แหละ พี่โต้ง
มันบอกให้พี่โต้งใส่เอา
<laughs>
นี่แหละ
มา ใส่รีวิวเดี๋ยวนี้
บาร์โฮส
อ๋ออุ้ยเหรอ
มินทำไมทำกับพี่อย่างนี้
หนูเคยไปเหรอลูก
ไม่หนูเห็นใน TikTok
เคยไปเหรอลูก
นี่ลูกรักพี่
ไม่เคย
CK
ออกนิสัยแล้วนะพี่ลูกรักพี่
เนี่ยแล้วพี่ก็ดูก่อนเถอะหนูบอกให้
นี่
เอาแม่ใส่ไง
ตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่พาไปใส่ ตอน
เอาแล้วทำไมเขาไม่มีตูดวะ
ก็เขาโซงไง
ให้
มันเป็นเหมือนไอ้นี่นะพี่ซูโม่ป่ะ
เห็นปะอ่ะแม่ถือแม่ถือ
ไม่มีตูด นี่ตูดหนูดูดิ
อ่ะ
เปิดตูดแล้ว
บอสเอาไปใส่ให้ดูด้วยบอส
นี่
บอสใส่ดิรีวิว
ขอผ่านครับ
แล้วอุ้ยทำไมพอเห็นกางเกงนี้แล้วนึกถึงท่าแบบเนี้ย
เนี่ยผู้หญิงก็ใส่ได้
โชว์ตูดใช่ปะ
สวยอะ
LGBT
เฮ้ยไม่ใช่จริงๆแล้วมันเป็นเสื้อในจริงๆแล้วมันเป็นเสื้อใน
ไม่เกี่ยว Uniqlo ค่ะ
ไม่จริงๆมันเป็นแก๊สแมส
แก๊สแมสคืออะไรวะ
<laughs> เอาไว้ใส่หู
อ๋อแมสไอ้ที่แหละ Le Coq เอ้ย Le Coq ใหม่มากพี่ เราคอกเหมือนมือหนึ่ง สเตรทติ้ง เยอะจังเลยอ่ะ
เราลูกค้าจะรีวิวว่าอะไรเจียวจุ
เคบอ
อืม
ลูกค้าก็
เนาะ
รีวิวเนาะ
อืม
อันนี้อะไรวะเคบอยมือหนึ่งมือหนึ่งอีกแล้วหามือหนึ่งมา
นี่ พับมาอย่างดีลูกค้า
โยนให้ลูกค้าไปเลย ลูกค้ามือหนึ่งหลายตัวแล้วนะมือหนึ่งมือหนึ่งมือหนึ่ง
อืม
ดู
ลุ้นเอา
แบบ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะเร็วหน่อยเด้อ
คอนเวิร์ต
Adam and Eve นี่คืออะไร เนี่ยลูกค้า ผ้าใหม่ผ้าดีของยูโค
ยืนงงในดงแกงใน
นี่ถ้าเป็นของผู้หญิงนะถล่มล้มไปหมดละ
ลูกค้า จริง
เพราะว่าไม่สามารถมันจะเยอะกว่านี้โอ้ยมีผู้น่ารัก
อืมอันนี้อะไร
วินนี่แอนเดอร์พู เอ้ยนี่เซนเซีย อันนี้ของ GU นะลูกค้า
มองไม่เห็น อาดีเดือด
ลูกค้าราคา 5,000 นะคะ ลูกค้าลูกรีวิวเหลือ 48 แม่คุ้มหนูบอกเลยว่าคุ้มมาก
นี่ไอ้นี่บอกว่าไอ้เนี่ยนารูโตะอ่ะ เนี่ย
อันนี้อะไร
นารูโตะ
อันนี้นารูโตะ
แชมเปี้ยนเหรอ
เออเห็นไหมนา
ตัว
เอาเปิ้ล
รูโตะ
นารู
แล้วหุ่นตัวแม่ไปไหนอ่ะ
นารูโตะลูกค้าค่ะนารู
อยู่ข้างในอ่ะ
ตัวแม่นะ
โตะ
อยู่
อันนี้หมีภู
ผู้ชายใช่ไหมคะอยู่ซ้าย
ไหนนารูโตะมาดิ
นี่นารูโตะ
มือ
อันนี้
นารูโตะ
นารูโตะ
ทอมมี่
อันนี้
ทอมมี่เกิร์ลเฮ้ยเธออันนี้เธอผู้หญิงใส่ค่ะ
อุ้ยสวย
อันนี้โชว์ขอบสวยมาก
อุ้ยลูกค้าสวยมาก
มองไม่เห็น
อันนี้สวยมาก มันเป็นเหมือนแบบผ้ายีนเลยอะลูกค้าสวยมาก
ตัวพี่
ดู
ใช่
ทอมมี่เขาจะทำ
detail กางเกง
อ๋อตัว
แต่สาย
ใน
เบียร์
สีนี้นะทอมมี่
อ๋อนารูโตะ
เอา
detail กางเกงในคือเลิศมากแม่
ดูเรื่อง
หมดไป1,500เหมือนกันนะ
คืออะไรวะเกม
ราคาแพงเกงตัวนารูโตะ
เอานารูโตะหมดไป1,500
อาดิดาสค่ะ
อันนี้
อ๋อเติมเกมกันถึงได้หมดตังค์
ตัวอะไรวะสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์อะไรอ่ะ
ไอ้โปเกมอนไอ้อะไรโปเกรันอ่ะโปเกรัน
Men underwear อะไรคืออะไร
มันคือการ์ตูน
ไอการ์ตูนไอนี่ไง
แล้วตัวไม่ไรอ่ะ แล้วติ่งติ่ง
ชินจัง
ใช่เหรอ
ใช่ป่ะที่มันเป็นลูกกระต่ายอ่ะ
อ๋อ
มันอันไหนมันหมา
รู้
ติ่งติ่งอยู่อ่ะสามตัวสี่ตัว
ชีโร่อะ
อืม ที่ไม่เต้นอย่างเงี้ย
Ocean Pacific
ฮะ
ฮะ
ลูกค้าแบรนด์
อันนี้น่าจะหลง
โอ้จีเนียใส่ปรับมีคากาดูแล้วเนาะจีเนียใส่ดิไม่ดูแล้ว
เอาอีกแล้วอุ้ยอุ้ย
ไม่
ลูกค้าเนี่ยมันมาจากกระสอบญี่ปุ่นใครถ้าอยากรู้ว่าแบบญี่ปุ่นกางเกงในผู้หญิงเป็นไงนี่มาแล้วแคมหนึ่ง
มันตัวอะไรวะ
ประมาณนี้
ลูกมาเยอะมาก เอาดอสวยมากค่ะ
อ่าดีเด้อ นี่ไงเอาไปใส่เมื่อกี้ไปใส่ตัวแม่
ไปเร็วๆแล้ว นิกกี้อีกแล้วเหรอมาแล้วพี่โต้งเอาลายดอกไปอีกแล้ว
เอาแล
เนี่ยนารูโตะ
้ว
พี่โต้งมาอีกแล้ว
นารูโตะ
พี่โตมาหยิบตัวสีขาว
พี่ โต้งไม่หยิบอะไรดอกพี่โต้งหยิบตัวสีดำเมื่อกี้ พี่โต้งหยิบตัว
เออไหนวะ
ที่หนูว่ากางเกง
สีดำเมื่อกี้แน่ๆเลย
กำลังจะหาเมื่อกี้มาใส่หุ่น
ที่หนูว่าเป็นเสื้อในเหรอ
นี่ไง
หาเมื่อกี้มาใส่หุ่น
H&M
โอ้ยขอโทษ
ไม่ใช่พี่ต้องเอาสีดำ
นี่ไงสีดำ
ที่เปิดตูดเหรอลูก
นี่ไงสีดำ
อ่ะให้พี่โต้งไปเลยโต้งชอบ
อ้าวตัวนี้สีขาวหนู
แต่พี่มองยังไงมองไม่เห็น
รีบหาหุ่นมาใส่เลย อาดิดาสค่ะ พูม่า
ใส่ได้เหรอ
โต๊ะ
นี่คนนี้ใส่เป็น
อ๋อ
นี่สวยมากเลยนี่
เคปป้าค่ะลูกค้า Converse แม่หนูจะเร็วๆแล้วนะมาอีกแล้วลูกไม้มาอีกแล้ว
เยอะจริงนี่ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยลูกค้าจ้ะ
อุ้ยเป็นกางเกงในผู้ชายแต่เป็นลูกไม้จะบอกว่าคนญี่ปุ่นน่ะลูกค้าผู้ชายเนี่ยเขาชอบแต่งหญิงกันนะ
เอาจริงเซ็กซี่ไปปะ
อันนี้คือกางเกงในชาย
แล้วตัวนี้ก็น่ารัก
อุ้ยตัวนี้สวยว่ะ
นะ กางเกงในของผู้ชายนะแต่ว่าคือด้วยความที่บ้านเขาอะ
ลูกค้าเซ็กซี่จริง
มันเครียด เขาจะใส่แบบนี้จริงๆแล้วคือมีจริงๆนะช่วงเวลาแบบหลังเลิกงานเขาก็แต่งหญิงกันก็มีแต่คือก็คือเป็นพวกพ่อบ้านทั่วไปนั่นแหละ
ดูไป
นี่
ออกอากาศได้เหรอพี่
ได้สิ นี่ไงมาสิโดนเหรอ
เฮ้ยเฟียวว่ะ
อันนี้คือของผู้ชายนะลูกค้าหวานมาก เคไปทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยสวย
เอาคะบอสใส่รีวิว่อยู่
นี
เนี่ยลูกค้าอยาก test ถ้าลูกค้าอยาก
หันหลัง
test ดีนี่คือใส่กางเกงที่มีขอบแล้วก็มีตัวอักษรใช่เลย
จะไปถ่ายรูป เอาไปยืน เอาตัวแม่ไปยืนด้วยไป
ตั้ง
วางนั่น
แม่จะแพ้
เอาไป
แหละบังกล้องอยู่
เสื้อ
เดี๋ยวมองแบบป่วยไปไอ้มองไม่เห็น ลูกค้ามองไม่เห็นไป
เดี๋ยวค่อยแพนกล้องไปหันประตูได้ปะ
เฮ้ยเอาแค่นี้ก่อน แค่นี้พอได้ไหม
เห็นป่ะพี่โต้ง
ไม่เห็นเห็นครึ่งเดียว
คอสค่ะลูกค้าคอสก็สวย
<laughs>
ให้เห็นก้นข้างหนึ่ง
เราจะไม่ปลิวใช่ไหมอันนี้มูจิ
เฮ้ยไม่ได้เราไม่ได้อนาจาร
แชมเปี้ยน ตัวมันใหญ่
จังหวะ
ให้เห็นก้นข้างหนึ่ง
ตัวโตมันใหญ่เราตะโกนดังๆว่าแชมเปี้ยน
น
ได้แค่นั้น
ี่ ลูกค้ายี่ห้อนี้ไม่มีเข้าร่องนะคะหนูบอกเลยเก็บขอบข้าง
<laughs> ไม่มีลอง เอมโบรค่ะ
ปวดทีเมื่อไหร่ก็ไปคิดได้เลยโอ้
นั่งได้เลยจ้า
นี่มันเหมาะกับหนูมากเลยนะเนี่ย
ไปถึงนั่งไปโลก
แต่อันนี้คือใส่อย่างนี้ตดไม่ได้นะเดี๋ยวแป๊บ
ลูกค้าเยอะมาก เพราะว่าอะไร มือหนึ่งอีกแล้ว โอ้ยลูกค้าเยอะมากเครียดแล้วเนี่ย
โหดูดิ
พอแล้วนะเจอกันปีละครั้งสำหรับรีวิวกางเกงในนะเยอะมากกางเกงในเสื้อในนี่กลัวเลย
จริงลูกค้า
เจอว่ายน้ำมาก่อนกางเกงในเครียดก่อน
เอาดอก
เออครบ พูม่า
เปลี่ยนแล้วใช่ปะเปลี่ยนหุ่นเปลี่ยนตัวใช่ปะ
ฮะเสร็จแล้วหมดประโยชน์แล้ว
พูม่าเยอะใช่
วิหอมมากหอมทะลุแมสมาก
ตัวดอกไม้เมื่อกี้มัน
ใช่ค่ะ ดอกไม้ลูกไม้พี่โต้งจะใส่เร็วๆนี่
เฮ้ย ไอเสื้อผ้าตัวพี่
บอกแล้วว่าพี่โต้งหาดอกไม้เชื่อพี่ยังอ่ะ
ทำแล้วตลกอ่ะลืมไปว่ามันไม่ใช่เสื้อผ้าปกติหยิบกางเกงในแล้วให้พี่พาดม
เอ้ยแต่หอม
แปลกๆนะ
โสภาชอบ มันหอมมันหอมสะอาดลูกค้า
นี่ลูกค้าเพลงนี้มาเลยติดกลิ่น
โปโล
แต่หอมมากลูกค้างานญี่ปุ่น Uniqlo เยอะมาก แบรนด์ออกเยอะด้วยนะคะลูกค้า
อาดิดาส
เอ้ย
แบรนด์สปอร์ตก็คือ
บาลาน
นิวบาลานซ์ค่ะ
อุ้ยสวยมาก
American Eagle
ใช่ไหมถ้าสมมติออกแบบของผู้หญิงมานี่
อันแล้วก็เมื่อกี้รู้สึกจะเป็นของอาร์มานี่นะ
ลูกค้าแบรนด์อิสบูมบูม
ดูแก๊ป
สวยแล้ว
เนี่ยลูกค้า
นี่สวยมาก
ใช่ให้ดูยางคือกางเกงในก็ไม่รู้ มือหนึ่งอีกแล้วนะ
แม่ ตู
มือลุ้นใครอะไรทำไมไม่ทำไม
มือหนึ่งไปลุ้นกันเองได้เลยค่ะเราไม่แกะเนาะ
มือหนึ่ง
Outdoor ค่ะ มือหนึ่งมาอีกแล้วหนู
โอ้แม่
แอบไว้ก่อน
มือหนึ่งค่ะขาเว้า
แอบไว้ก่อน
เอาดอก
โอ้ยสวยมากดูดิพี่เปิ้ลถ้าแบบเป็นของผู้หญิงนี่ก็น่าจะขายดีเนาะลายสวยมากเลยอะ
สวยมากของผู้ชายนะ ตอนนั้นเป็นของผู้ชายผู้ชายเขาใส่จริงๆนะ
กินรสนะ
ใครเอาจะตามไป F ตัวนี้
รู้จักอันนี้ป้าตัวพ่อตัวพ่อหน้าแม่อะ ตัวพ่อหน้าแม่
คิดก่อนสมองคิดไม่ทันด้วยโอ้ดูตัวนี้
ก็คือเป็นตัวพ่อไงแต่หน้าหวานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือเขาก็เป็นพ่อบ้านนั่นแหละแต่คือเคยไปดูแบบสารคดีเนาะมีบอกคนญี่ปุ่น
ไอ้นี่ไง ตาวอไอ้ตัวเล็กอ่ะ
เขาเป็นผู้ชายนั่นแหละแต่ว่า
ไอ้เกาะ
ก็ชอบใส่
นี่ไง ไอ้เกาะ
ไม่ใช่เกมาลิน เกมาลินเนาะพี่ต้องเกมาลินเนาะ
พูมา
อุ้ยตัวนี้ก็
เกมาลิน
น่า
สวย
ใช่ใช่
รักนะ
เกมาลินลูกค้าเกิดทันไหมอ่ะ
ลูกค้าสวยมาก
มือหนึ่งไป
อันเนี้ยตัวเนี้ยโดนน้ำแล้วมันจะออกมาเป็นตัวร้ายอ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
หนวด
สนุกมากเลยเรื่องนี้
ลูกค้าสวยมากหนูให้ดูใกล้ๆเลย
โอ้นี่
คือสวยแบบสวยมากอ่ะ
นี่ไงนี่
พูม่าทำไมพูม่าเยอะจัง American Eagle ค่ะพูม่าเยอะมาก
ไอตาไก่นี่ชื่ออะไร
เลอคอกคลู
โอ้ยแบรนด์ดังไม่รู้จักตาไก่
แต่ก่อนพี่อย่างเงี้ยลูกค้าสอนเหมือนกันในไลฟ์
ดีนะ ดีนะไม่บอกหนูว่าก็ชามไงตาไก่อ่ะ
ลูกค้าสอนเหมือนกันนี่แม่ดู
ยูนิโค
มาอีกแล้ว
โลคอก
ไม้แดง เกลียดกับตะเข็บแล้วอะ นี่ค่ะว้าวมีบ้างแต่ไม่เยอะแรงเลอร์
ใช่อุ้ยลูกค้านี่ป้ายห้อยด้วยนะ
แรงเลิกสวย
ป้ายยังอยู่เลย
ลูกค้าดู นี่คือของผู้ชายนะตัวนี้หวานเจี๊ยบ
เท่มาก โอ้ ลูกค้าเยอะมากเลยอ่ะ
นี่โคตร
ติ๊กกี้ค่ะ
สวยเลยตัวนี้
อุ้ยเท่เกินกางเกงในวินเทจ
เหนื่อยมากแล้วแม่
ดูดิลูกค้า
แอมโบร
ไอ้นี่ไง
อ๋อใช่ใช่อันนี้ทอยค่ะลูกค้าของวูดดี้ ทอยนะคะทอยสตอรี่
มือหนึ่งค่ะ มือหนึ่งแถมไม้แขวนกับป้าย
อันนี้หยินหยางลูกค้าใส่ไปดูฮวงจุ้ย นี่ใส่ไปดูฮวงจุ้ย
เกงในจูเนียร์มาได้ไงวะ
ใส่ไม่ได้หรอแค่เนี้ย
ดูถูกกันเกินไปแล้วนี่มือหนึ่งอีกแล้วลูกค้า
เออ
โอ้ยเหนื่อยว่ะไม่น่าเลยกู
เดี๋ยวจริง
นาน ทำใจอยู่นาน
ลูกค้า
แอมโบรใหม่แล้ว
มาเปิดอัปเดตให้ลูกค้าดูเนาะ
ใช่
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว 4,800 บาทเท่านั้นลูกค้าได้ทุกตัวผ้าสวยใหม่แบรนด์
ใช่
ไม่พูดบ้าง
เยอะ New Balance ของเด็กปนน้อยมากแต่มีบ้างนะคะไม่ใช่ไม่มีแต่ปนน้อยมาก
ประมาณกี่ตัวคะ
เดี๋ยวหนูนับได้ไหมหนูลืม
ลูกค้าจ้าเดี๋ยวหนูนับให้ไม่กล้าตอบเลย
แต่มือหนึ่งหลายตัวนะใช่
แต่น้ำหนักเป็น45กิโลนะคะลูกค้า
ดูจากรูปเก่าได้ไหมเดี๋ยวหาก่อนถ้าจำไม่ผิด500กว่าตัวเดี๋ยวหนูนับใหม่ให้ดีกว่า
ใช่ลูกค้าเดี๋ยวนับให้ใหม่ค่ะ
นับให้ใหม่ดีกว่า
น้ำหนักได้45แน่นอนแต่ว่าจำนวนตัวเนี่ยเดี๋ยวหนูนับให้เพราะมันบางทีมันมีเล็กใหญ่ผสมกันรวมกันไปนะคะเดี๋ยวเรานับให้กันอีกทีหลังลง
รังผึ้งแล้วนี่ กันเปื้อน
โปโลค่ะ
ไลน์นะคะ
เยอะมากดูดิ
ตัวรีวิวหนูขออนุญาตส่งวันพรุ่งนี้นะคะลูกค้าขออนุญาตถ่ายภาพก่อนเนาะ
เร็วหน่อย ได้ เยอะเกินบรรยายอันนี้อาดิดาสอีกแล้ว
รับลูกนี้ ก็คือแค่ 4,800 บาทลูกค้า ลูกใหม่อยากจุ่มเองนะคะ ก็ในราคา 5,000 บาทนะคะ
แล้วแบรนด์คือปริ้นทุกกระสอบลูกค้า
ใช่ไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้ ญี่ปุ่นนะลูกค้าเขาออกแบรนด์เยอะอยู่แล้ว
เอ็ดวิน ปริ้นออกมาเลยไม่ต้องไปแบบ หาเลยแซะค่ะ
ตัวนี้สวยว่ะมาตายแล้วตัวหนึ่งไป
มาแล้ว ลูกค้าวินเทจสวยมาก
อุ้ยสวยจัง
เอ้ยน่ารักน่ารักเอ้ยผู้หญิงใส่ได้
เซ็กซี่เวอร์
ผู้หญิง
เธอมันของผู้หญิงวะของเพย์บอยค่ะลูกค้า
ของผู้หญิง
อุ้ยสวยอ่ะ
ไอ้พวกนี้คือใส่แล้วพี่ใส่สูงขึ้นมาเลยเนอะแล้วโชว์ขอบดูดิน่ารัก
และนี่ไง
โธ่
มาก ไอ้ไข่หวานไอ้ไข่นิ่มอ่ะไข่ย้วยเหรอลูกหนูเหรอกินหนูลูก
อันนี้
ไอ้
ไข่ขี้เกียจ
ไข่แบบ
มันไม่
มันชื่อไข่ขี้เกียจ มันชื่อไข่ขี้เกียจ
ก็นอนดิ
ไข่ขี้เกียจหรือไข่เน่า
ดูนั้น
รออะไรล่ะ
นอนเก่ง Uniqlo ก็มีเยอะ
ขี้เกียจแล้วนอนดิ
อุ้ยดูดิ
อยู่แล้ว หนูจะไปไวๆแล้วหนู
ลูกค้าแต่ความ Amazing นี่คือยังเปิดทุกตัวกว่ากางเกงในผู้หญิงนะกางเกงในผู้หญิงไม่ไหวจริงแม่มันแบบ
ไม่ไหวแล้วแม่ กางเกงในผู้หญิงเนี่ยหนูถล่มแล้วดึงเลยนะไม่ไหว
มันเยอะมากอ่ะคือออกจากกระสอบปุ๊บแปะ อันนี้ยังแบบมีความเป็นผ้า
Uniqlo ค่ะ
ดูยางก่อนเนี่ย
เนาะ
อ่ะฉันช่วย
ตายแล้วตัวหนึ่ง
นั่งแล้วหนึ่ง
ลูกค้าดู ยางโยงแม่
สวยนะเอาเถอะขอ
ปิ้ว
ไม่ผิดหวังลูกค้า
ปิ้ว
ไม่ผิดหวัง แล้วหนูบอกว่างานอ่ะเขาพัฒนาดีกว่าปีที่แล้วอีก
ใช่ค่ะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะได้ทุกตัวด้วยแล้วก็เราโชว์กันทุกตัวนะคะ
พูดอีก เฟดรี่
เฮ้ยนี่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 น้องมินเนียน
มินเนี่ยนก็มาหมีภูก็มี มิกกี้ก็มา นารูโตะอะไรอีกวะ
นี่
คาถานารูโตะ
มาค่ะเอ้ยอันนี้น่ารัก
ตายแล้วตัวหนึ่ง เล็กเกิน
อุ๊ยอันเนี้ย
แปะใส่ได้
เนี่ย แบบผู้หญิงก็ใส่ได้
อะไรที่ปิด
วันนี้เปิด059ไหมคะ
วันนี้ไม่ได้เปิดแม่
เดี๋ยวต่อไปเราจะเปิด
ไอ้นี่ไง
วันพีชวันพีช
สุโยไงสุโย
วันพีชค่ะลูกค้าลิขสิทธิ์เยอะจังเลยอ่ะ ป้ายก็เป็นป้ายวันพีชนะคะ
อันนี้ก็สวยนะนี่สีแดง
ป้ายวันพีช
ใส่เอวโคตรตึงเลย
สวยมาก เอาดอยไม่ต้องห่วงสะบึมหึ่มเอาดอค่ะ
โหลูกค้าดู
เอาดอ CK อามานี่เนี่ย
ซีเค
นี่ บึมมีทุกลูก
เห็นไหม
เพราะคนญี่ปุ่นเขาชอบใส่เสื้อผ้าแบรนด์อยู่แล้ว เต็มที่ไม่มีเขาจะต้องมี Uniqlo แล้วมือหนึ่งก็ไปหลายตัวอยู่นะ
ดิกกี้ นี่ดิกกี้ดิกกี้ดิกกี้ไม่แก้ว
ฉันเหนื่อยแล้วตอนนี้ลูกค้าใครรับบอกได้เลยดิกกี้เห็นละหลายสองสามตัวมั้ง
ราคาน่ารักมากค่ะลูกค้า 5,000 ถ้วนนะคะสำหรับลูกรีวิวลูกนี้ใครรับแจ้งได้เลยนะคะ 4,800 บาทเนาะ
ถ้ารับบอกนะ ได้เลยค่ะพี่คะ จ้า สวัสดีค่ะพี่เป็นต่อตัว059ยังอยู่นะรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ